ทีมงานสื่อธรรมะอิสระนะครับท่านกล้องกล้องก็ใช้แผนไปครับ ตอนนี้ท่านกำลังแนะนำ
สวัสดีครับกำลัง เซ็นครับผมชีวิตอยู่กับการเซ็นมาตลอดนะครับเซ็นมาแต่หน่อยเท่าใหญ่
กำลังจะบันทึกเหรอ เนี่ย ถูกแล้ว
ใหญ่ขึ้นมากกับเซ็น นะครับถวายหนังสือ ท่านอธิการชาติชาย
ทำทางนี้
แล้วก็ทีมงานจากวัดจำปาทอง ธรรมะอิสระนะฮะ เป็นแฟนพันธุ์แท้ของสื่อธรรมะอิสระติดตามมาตลอดนะครับตั้งแต่ เว็บไซต์นั้นไม่มีอะไรจนถึงทุกวันนี้ ก็ไม่มีอะไรครับ แต่มีละครมีอะไรเยอะมากนะครับมี
อือฮึครับ
คือภูมิใจนำเสนอลูกหลานตัวเองครับคนนั้นก็หลานคนนี้ก็น้อง นะครับเป็นนักร้องบ้างอาก็ปั่นกันไป
ครับ
จริงๆมีเบอร์อาจารย์สลาคุณวุฒินะฮะถ้าเด็กคนไหนเขาเสียงเขาถึงแต่ว่าอาจารย์สลาเนี่ยชอบเส้นเสียงแปลกๆอ่าอย่าเป็นเส้นเสียงตลาดเส้นเสียงตลาดคือ
อืม
ไปงานประกวดที่ไหนก็เจอ เขาเรียกว่าเส้นเสียงตลาด เส้นเสียงแปลกๆก็เช่น
อ๋อ
ต่ายอรไทย
เป็นไงครับ
อ่าเส้นเสียงแบบ ไม่เหมือนคนอื่นนะเสียงเสียงตั๊กแตนอะไรเงี้ย จะเป็นเส้นเสียงที่
วันที่สิบวันที่สิบสามที่ใช่
ที่ที่อาจารย์สลาชอบถ้าใครมีเส้นเสียงแบบนั้นก็มีเบอร์นะครับมีเบอร์ ติดต่อได้นะครับแต่ส่วนมากก็ อาจารย์สลาก็จะด่าในใจทุกครั้งโอ้ยทำไมแจกเบอร์เราเหลือเกิน แต่ส่วนมากก็จะขออนุญาตท่านก่อนนะโทรไปขออนุญาตว่าฟังเสียงเด็กคนนี้อาจารย์ ท่านก็จะวิจารณ์ตรงๆเลยนะครับโอ้ยเสียงตลาดโพดไหมครับอาจารย์มันปั่นยากไหมครับ เสียงลูกทุ่งตลาดโพดเออ เออมันปั่นได้อยู่แต่มันเห็นปั่นยากอะไรเงี้ยฮะอาจารย์สลาท่านก็จะคอมเมนต์เรื่องเสียงเป็นหลัก นะครับ ก็ติดตามฮะแล้วก็มี ส่วนมากก็มีแต่ภาพเจ้าวาด เป็นส่วนใหม่เป็นส่วนใหญ่ทุกคลิปทุกอะไรไปน้ำตกตาดโตน <laughs> นะฮะก็จะมีน้ำตกตาดโตนในบ้านผมนะครับผมเคยไปครั้งหนึ่งตอนเป็นสามเณร
อืมครับ นี่ก็ท่านก็กำลังเซ็นนะครับ
ครับ
เซ็นสดๆครับ
มีมีลายเซ็นสองแบบครับลายเซ็นยันเก้าชั้น
ครับ
ครับจริงๆยันเนี่ยจะต้องให้คนที่เขามารับมาอยู่ใกล้ๆถึงจะยันได้ถึง ไม่ไม่ใช่ครับคนละยันครับ
คนละคนละยันเลยครับคนละยันครับ
ถูกถูกต้องครับขอบคุณเจ้าวาดที่รับให้ ครับปีหน้าจะเป็นเทศคู่นะครับ ปีนี้เทศขี้โอ้รู้สึกว่า เหงาครับอยู่คนเดียวคอควายจำนวนขี้
เทศทีตั้ง
เอ
แสนแสนสองแล้วเทศคู่ต้องใส่เป็นสองแสน
อ ครับผมนี่ก็ดีใจปลื้มใจพูดอะไรไม่ออกครับ นะครับ
ไอ้เหี้ยชาติ
ปลื้มใจจริงๆไม่ครับหมายถึงทีมงานมาเยอะเลยผม จุกอยู่ลำคอครับผม พูดไม่ออกจริงครับ
อ่าอ่าซูมซูมดูดูจุกครับ
อยู่ลำคอ ภูมิใจปลื้มใจครับเพราะว่า ไม่ค่อยได้มีใครมาเยี่ยมเยียนนะครับเพราะว่าก็ทำงานทุกวันวันนี้ก็สามงาน
ครับ อ๋อครับ
เสร็จเมื่อตะกี้นี่เองนะครับก็มาจากนิคมอมตะ
อืม ปกติไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยครับส่วนมากเขามาหาส่วนมากไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอครับต้องกลางคืนอย่างเงี้ยครับกลางคืนเนี่ย กลางคืนนี่จะ งดทำงานนะครับ ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่างดทำงานนั่นแหละครับถูกแล้ว
เป็นเวลาส่วนตัว
ครับผม
แต่ก็มีคนมาเบียดบังเวลาส่วนตัว
ครับผมก็ก็ไม่ได้เต็มใจนักหรอกครับแต่ก็ ก็ก็ต้อนรับกันไปฮะตามตามมารยาท ยินดียินดีต้อนรับ
ครับครับ
ทุกท่านถ้าว่างก็เชิญได้นะครับถามว่าผมว่างไหม
ครับ ครับ
นะครับถามผมด้วย
จะถามสักหน่อยถามสักคำใช่ไหมฮะ
แต่วันนี้ว่างอ่ะวันนี้ว่างโอ้ยถ้าอาจารย์ชาติชายมายังไงก็ว่างครับเดี๋ยวคุณเท่งเถิดเทิงจะมา
ครับครับ วันไหนครับ
เลี้ยงภัตตาหารเพลเพราะว่าเราให้คำปรึกษาเรื่อง
อ๋อ
เอ่อเท่งโหน่งจีวรบิน
โอ
นะครั้บแต่ฮาศาสตร์ได้ยังเงียบๆอยู่ นะครับคาดว่ารายได้เขา
วันไหนวันไหนมาเลี้ยงเพลบอกผมด้วยผมจะมาเพลด้วย
เห็นว่าสองอาทิตย์ผ่านไปในรายได้เขาสามหมื่นเจ็ด ลงทุนไปหลายสิบล้าน เยอะกว่านั้นโอ้ยพูดอย่างนั้นได้ยังไง
อืม
นะครับก็
เขาจะมาเลี้ยงวันไหนบอกผมด้วยนะครับบอกทีมงานด้วย
ครับผมบางคุณเท่งนี้ ท่านคงรู้จักตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำซั่วตำมั่วตำแตงจะตำทำไมแต่วันนั้นสนใจไหม
อืม
คุณเท่งก็จะถามเรานะ
ไปเที่ยวกันไหมใช่ไหม
อ่าครับผม เพลงเดียวก็ ไปงานได้ตลอดนะคุณเท่ง
ครับ
อ่าพิมพ์เมื่อไหร่ครับ
เมื่อนั้นนะครับ
ตอบง่ายมาก
ปีนี้ครับปีนี้สองสามเดือนนี่ยิ้มครั้งแรกโลกแตกยอมเขียนที่ญี่ปุ่น
อืม
เขียนที่เหมือนจะรู้ว่าจะมีสึนามิมีแผ่นดินไหวมาแต่ไม่ได้รู้หรอกนะฮะก็ไม่ได้เกี่ยวกัน
อ๋อแต่ได้เขียนเรื่องสึนามิไหมครับ
ไม่ได้เขียนครับไม่ได้เขียนเพราะตอนนั้นไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าไม่รู้เป็นเอะใจไงตั้งชื่อยิ้มครั้งแรกโลกแตกก็โย
อืม
นะฮะก็
อืม
ดอกไม้แห่งน้ำใจมอบให้กับท่านเจ้าวาดก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ครับโอ้
สนใจนี่ก่อนครับจะเพิ่งไปสนใจ สนใจหนังสือก่อนสิครับเออเห็นของฉันไม่ได้เลย
ครับครับครับ
นี่ครับ
ชอบ
ยิ้มครั้งแรก
ยาคูล
เราจะเจอปัญหาอะไรมากมายที่เราหนักอกหนักใจก็ยิ้มเข้าไว้นะฮะเดี๋ยวไปเจอกันที่สรรพากร นะครับ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบแล้วครับมันยังจะคาใจไปอีกนานถ้ายังไม่ไปเคลียร์
สรรพากรครับ ครับ
อ่าครับขอมอบเล่มแรกให้ก่อนเลย
อ๋อ ถ่ายถ่ายถ่ายยัง
ถ่ายอยู่แล้วครับผม
อ๋อครับ ดีใจครับดีใจ
ครับผมอ้าวท่านครับ
อ่าท่านน้อยท่านน้อยท่านน้อยได้รับด้วยอ่า
นี่ยิ้มครั้งแรกทันทีเลยครับ รับทุกคนเลยครับรับทุกคนเลย
ครับ
ผมจะได้อ่านไหมครับ
เอ้าแล้วแต่คนครับผมผมมอบไปแล้วไม่เรื่องของคุณครับ
อ่าแต่ เล่นมุกอีก
ไม่ผมคงไม่ว่าอะไรหรอกครับ
อ่า
นี่ นี่ครับผมอ้าวคุณโยมคุณโยมให้เยอะสุดเลย ใช่โยมไม่ต้องเล่มนี้เล่มนี้อ่านง่ายๆเล่มนี้อ่านง่ายๆหืม
โยมมีลูกสาวตอนนี้ ฝาแฝด
อืม
ครับโยมตอนนี้เรียนอยู่ คนหนึ่งเป็นสถาเรียนสถาปัตย์ครับอยู่มรังสิตครับ
โอ้
อีกคนหนึ่งอยู่อยู่ไหนโยม
มอบให้กับลูกสาวอีกสองคน
สองคน
ของคุณโยมนะครับมอบให้เช่นเดียวกัน
อ๋อ
สุขสมปอง
ครับ
มีปกทั้งหน้าทั้งหลัง
ครับ
นะครับเป็นเล่มที่ผม
นี่คือเป็นครั้งแรกนะครับที่
ได้ภูมิใจนำเสนอ
เรียกว่าธรรมะเดลิเวอรี่มอบให้กับสื่อธรรมะอิสระครับดีใจมากครับ
อุ้ยผมมอบให้เยอะกว่านี้ครับหลายครั้งไม่ไม่ปรากฏ
ครับเดี๋ยวมีใบอนุโมทนาบัตรเพื่อลดหย่อนภาษี
เพื่อช่วยบ้านเมืองของเรา
ครับ
ผมจะสู้หลังชนป่า
นี่ก็เนนสุรเดชที่เห็นอยู่ทางโน้นนะครับเนนสุรเดช
เออ
โอ้เสนอหน้าแล้ว
เนนสุริตวงปัวพันธ์
พี่เนนพูดอู้คำเมืองได้ไหม
ได้
อ่าลองลองอู้คำเมือง
เอ้าก็เหนืออู้ได้เลยครับนี่อู้ตลอดนะครับไปทำงานที่ไหนก็อู้
เออ อู้ หักค่าตัวไหมครับ
หักภาษีก่อนได้ป่ะครับ
อ่าลองอู้นิดหนึ่งบอกท่าน
ครับก็ขอนมัสการพระอาจารย์ชัดชายนะครับเนาะก็ดีอกดีใจขนาดครับที่ได้มาพบมาได้ปะพระอาจารย์ในวันนี้นะครับเนาะ
อืม
ก็ผมก็เดินทางจากจังหวัดเลยมาครับไปอบรมสามเณรภาคฤดูร้อน ก็เป็นของเพื่อนแล้วก็เดินทางมาเยี่ยมเยียนพระอาจารย์
อืม
ก็ปีละครั้งสองครั้งนะครับก็จะได้มา
อืม อืม
ก็ดีอกดีใจครับก็ได้หันพระอาจารย์ทาง เฟซบุ๊กทำงานทางสื่อธรรมอิสระต่างๆ
หันหน่อย ฮะ หันนี่มันคืออะไร
ก็
ได้เห็นได้เห็น
ได้ติดตามผลงานพระอาจารย์หลายๆทางครับ
อ๋อเห็น
<laughs> ได้หัน
จะได้ก็ ขอนมัสการแล้วกันครับผม
อ๋อพระในภาษาเหนือว่าไงพระ
ตุครับผม
ตุ
อ๋อตุเนนนะ
อืม
เนนก็พระ
พระ พระ
เนฮะ
พระ
เนนห้องว่าพระครับ
เนนพระพระตุ
อ่า อ่า
พระตุ
งงปวดหัวกับท่าน
ผมมาอีสานนี่เป็นผมเป็นเชื้อเลยนะครับเรียกเรียกเป็นหม่อม
เนนเนนเป็นพระ
อ่า
เนนที่เหนือกลายเป็นพระ
อ่า
ส่วนพระกลายเป็นตุนะครับ
อ่า
ครับไม่ใช่เป็นตุ๊ดนะครับเป็นตุนะครับ
เอาเป็นตุอ่า
เป็นบ้านเราหม่อมหม่อมเป็นพระ
เอาประเด็นจะพูดทำไมครับอ๋อไม่ใช่เสียง
หมา
ก็แม่นกะโหลก
เออทำไมก็รู้จะแก้จะแก้
เณร
โอเค
แก้เฮาห้องห้อง
ได้หลายภาษา นินทาไม่ได้นั่น
โอ้ยนินนินทาประจำเลยเราไม่รู้เขาแม่ด่าเราอยู่เรื่อยเลย เรากินปลาอะไรนะ
แล้วอาจารย์หันมาจากไหน
ฮะ
หันมาจากไหน
นี่ในจำตุกอันนี้อาจารย์ชาติครับส่วนอายุเวงกับเฮงเจริญนี่ก็ที่วัดเขานั่นแหละครับ ไปประพรมน้ำมนต์นะครับ
อายุมั่นขวัญยืน
เอออยู่เวงกับเฮงเจริญ ไหนเราพูดมุกคำแม่ให้ฟังสักหน่อยครับแม่ต้องเกิดกระจ่างเลยท่านทำเสียงครับ ท่านมุกคำแม่ท่านแบบฮามาก
ครับ
ขอสักเรื่องหน่อยได้ไหมครับ
อายครับวันนี้ออกสื่อ อายพี่อาย
เป็นการสนทนาธรรมกันสบายๆ
ครับสบายสบายสไตล์ธรรมะเดลิเวอรี่กับสื่อธรรมะอิสระนะครับ
ครับผม
เรามาเจอกันก็กี่ทุ่มนะ
ไม่มีนาฬิกาครับ
สี่ทุ่มครึ่งนะครับยังอยู่กรุงเทพ
ไปดูตอนนั้น สี่ทุ่มครึ่งยังรบกวนอยู่นะครับเนี่ย
วันนี้ท่านผู้ชมครับมีสิ่งหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ใครชมครับกี่คนครับผมถามจริงๆใครเข้ามาชมบ้างเนี่ย
ที่ ก็
ผมเห็นผมดูอยู่คนเดียวจำนวนผู้เข้าชมหนึ่ง
ไม่เป็นไรครับ ครับท่านผู้ชมครับที่
ผมเหงาเหงาตอนดูพูดจริงๆนะ
เออ เหรอครับ
ผมเหงามากเลยไม่มีใครหลงเข้ามาดู
ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับมีสิ่งหนึ่งที่สื่อธรรมะอิสระค้างคาใจมานานครับอยากจะถามพระมหาสมปองที่ไม่เคยถามที่ไหนมาก่อน
ผมไม่ตอบครับ
ไม่เป็นไร <laughs> อยากจะทราบว่า
แซ่บแม่
แทราบว่า
ซาบ้าถูกแล้วครับ
ครับ มีความรู้สึกไงเวลาเราไปบรรยายเจอผู้ชายล้วนนะครับปกติจะเจอผู้หญิงผู้ชายบ้างแต่ไปเจอผู้ชายล้วนความรู้สึกที่เราบรรยายมีความรู้สึกยังไงอยากจะถามความรู้สึกกับพระมหาสมปองตรงนี้จริงๆครับพระอาจารย์ช่วย
ชอบชอบ
บอกท่านผู้ชมด้วยครับ
บอกเลยว่าผมไม่มีความรู้สึกเลยครับ
<laughs> ทำไมครับ
เจอผู้ชายล้วนๆเนี่ยไม่มีความรู้สึกอะไรเลยครับรู้สึกใจมันด้านชา
ครับ
นะเจอทหารเจออะไรเงี้ยเขาก็จะมีระเบียบเยอะอ่ามันแล้วแต่นะฮะถ้าเป็นเป็นทหารเกณฑ์เป็นทหารแบบว่า
อ่า อืม
ออฟฟิศทหารออฟฟิศอะไรเงี้ยนะเขาก็จะร่าเริงฮะผมไปที่กองบินหนึ่งโคราชสนุกครับสนุกเขาก็สนุกผมก็สนุกด้วย
ครับ อืม อืมครับ ครับ
ไปบางที่ก็ก็มีแบบตึงๆหัวเราะยากแต่ว่าทหารแบบผ่านการฟังเทศมาเยอะ
อ่าฮะ อืม
เออกล้านโลกอะกล้านโลกอะผ่านอะไรมาเยอะ
อืม
หัวเราะแบบแรงสุด
เป็นยังไงฮะ
<laughs> นี่หัวเราะสุดแล้วฮะ
เราซูมซูมไป
กี่ครั้งไหมครับไปทันใช่ไหม
ซูม เอ่อซูมใกล้หน้านิดหนึ่งครับ
หัวเราะแรงสุดครับโอ้โหบางคนฟังเทศมาเยอะ <laughs> นี่หัวเราะสุดแล้วเราต้องบอกโปรดขำอีกครั้งหนึ่ง
เออ
ว่าจะขำให้เราก็
อ๋อ
จริงๆเราไปทำหน้าที่เรานะครับมันก็อาจจะมีฮาบ้างไม่ฮาบ้างคุณโน้ตอุดมบอกว่าหลวงพี่ต้องก้าวข้ามตัวเองไปครับก้าวผ่านตัวเองไปอย่าไปหลงยึดติดกับชื่อเสียงพระมหาสมปองอย่างนั้นอย่างนี้
อืม ครับ เออ เออต้องหาอะไรเงี้ย
หลวงพี่เป็นแบบพระจี้กงเลยครับ
เป็นยังไงฮะ
พระจี้กงคือเหนือเลยเหนือเลย
อืม
อาจจะฮาบ้างอาจจะไม่ฮาอาจจะซึ้งบ้างอาจจะไม่ซึ้ง
อืม
หรือบางทีไม่สนุกเลยอาจจะสมาธิไปเลยก็ได้
อืม
คุณโน้ตอุดมเคยเคยติวมาเยอะครับก็เลย
อ๋อเคยสนทนา
สนทนากันหลายครั้ง
อืม
พี่โน้ตจะบอกว่าผมไม่กล้าสอนพระนะครับแต่ติวตลอดเลยครับ
ติวตลอด
เออก้าวข้ามตัวเองไงครับ
อย่าว่าสอนนะครับแบบนี้
อ๋อก้าวข้ามตัวเอง
เราเป็นแบบว่าแล้วแบบมีหมวดแป๊กอะหาสมปองมีหมวดแป๊กเลยแล้วเวลาแล้วเวลาหลวงพี่พูดมุกแป๊กมันจะน่ารักครับ
เคยมีไหมครับ อืม
โอ้ยเยอะครับมุกที่แป๊กบ่อยก็นี่ไม่ใช่ปากกาธรรมดานะโยมนี่เป็นการปากกาศักดิ์สิทธิ์เพราะเป็นปากกาแท่งเงียบทั้งห้องประชุม
อืม
ปล่อยไปกี่ครั้งก็เงียบแต่ก็ยังพยายามส่งเสริมอยู่เป็นมุกที่ตัวเองปั้นมานะครับนานๆจะเผลอหาที
อ่า อ่า แต่โยมก็เคยแป๊กใช่ไหมฮะ
โอ้บ่อยครับบ่อยบ่อย
อ๋อ
อ่าเวลาเด็กถามว่า อยากพูดเก่งๆทำไงคะต้องหาเวที
อืม
ถ้าเวทียังไม่ได้เราก็ในห้องเราในหัดพูดหัดอะไรไปก่อน
อืม
ซ้อมในใจถ้าเป็นคุณบัณฑิตก็จะบอกซ้อมในใจสมมติว่าเราจะไปพูดอย่างเงี้ยเราซ้อมไปอะไรเงี้ยพอถึงเวลาหนึ่งเรามีเวทีเนี่ยครับเราก็จะเหมือนเราเคยพูดไว้แล้วเรานึกออกไหมเวลาเราซ้อมไว้ในใจแล้วนะเราซ้อมที่ห้องเราเวลาเราไปพูดเนี่ยเหมือนเราพูดแล้วบางทีซ้อมบนรถตู้เงี้ยครับ
อืม ครับ อืม อืม
พอลงไปก็พูดเหมือนที่ซ้อม
อืม
หาเวทีให้กับตัวเองรู้สึก
ครับเอ่ออย่างที่ท่านพระมหาสมปองครับแห่งธรรมะไดอารี่ที่เราโด่งดังท่านก็ยังเปิดเผยกับทีมงานของเราบอกว่าท่านก็เคยแป๊กเหมือนกันแต่ว่าท่านบอกว่าท่าน อ่าเอาแนวความคิดของคุณอุดมแต้พนิชใช่ไหมฮะ
พี่โน้ตพี่โน้ต
อ่าพี่โน้ตอุดมแต้พนิชบอกว่าก้าวข้ามตัวเองอย่าไปยึดติดกับชื่อเสียงหรือว่าสิ่งที่จะต้องฮาต้องอะไรบางครั้งมันแป๊กบ้างเป็นธรรมดาแต่เราก็ต้องมีมุกสำรองมุกรัว
ครับ
อ่ามุกเล่าไปนะครับแต่ว่ามีซึ้งบ้างสนุกบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ
อย่าลืมต้องที่สำคัญต้องให้ธรรมะด้วยเพราะเราไม่ใช่ตลกตลกเขาไม่ต้องห่วงเรื่องจะให้อะไรแต่ว่าเราเป็นพระเราสุดท้ายเราต้องให้ธรรมะอะไร
ธรรมะ ครับ อืม อืม
อิทธิบาทสี่ไหมพรหมวิหารธรรมไหมอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องมีสิ่งที่จะต้องให้
ครับอยากอันนี้ถามกันสดๆไม่มีเตรียมครับอยากจะ
ไม่มีเตรียมครับผม
อยากจะให้อาจารย์อธิบายเป็นหลักธรรมครับแค่แค่เห็นแปลงตัวเดียวเป็นหลักธรรมได้ไหม
ครับผม โอ้ย
อ่า
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
<laughs>
คนเราเนี่ยนะครับหากเราไปยึดติดว่าเราไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเราจะเป็นทุกข์ครับ
อืม อืม
เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไป
อืม
ทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงเพราะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงมันจะบานแล้วแปลงฟันไม่แปลงฟันไม่สะอาดครับ
ครับ
ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปบางคนรวยจนตอนจนเข้าใจความจนเกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวมันก็ดับไปหนูจะต้องรวยใช่ไหมคะเข้าใจแต่พอรวยปั๊บไม่เก็ตครับ
อืม อืม อืม
ความรวยเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันต้องตั้งอยู่ ดับไปเมื่อไหร่ฉันตายเมื่อนั้น
อืม
บางคนไปฆ่าตัวตายอดีตเศรษฐีคนหนึ่งขับรถเบนซ์เข้าไปในป่าที่ภูเก็ตผูกคอตายใต้ต้นไม้บอกตัวเองไม่เหลืออะไรแล้วรถเบนซ์นั่นของใคร
อ่าฮะ อืม
มีรถเบนซ์ไปฆ่าตัวตายครับอดีตเศรษฐีคนหนึ่งที่อเมริกากระโดดให้รถไฟทับตายเพราะเงินแกหายไปครึ่งหนึ่งอย่าสนใจเงินที่หายไปเงินที่เหลืออยู่มากกว่าค่า
อืม
จี ดี พี ประเทศไทยทั้งประเทศรวมกัน แสดงว่าเขามีเงินมากกว่าคนไทยทั้งประเทศรวมกันแต่กระโดดให้รถไฟทับตายเพราะเขาไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
โอ้โห อืม
ครับผม
ครับขอบคุณครับวันนี้สื่อธรรมะอิสระเราต้องขอบคุณพระอาจารย์เดี๋ยวว่าจะขอลาด้วยนะ
ขอลากี่ตัวครับ
ขอลา
<laughs> สองตัวจะบ้าเหรอคนละลาครับครับขอบคุณมากครับอ่าได้มาเยี่ยมเยียนครับ
เจ้าว่าจำปาทองอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับก็
แล้วก็เจริญพรท่านผู้ชมด้วยเจริญพร
ท่านผู้ชมนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยแข็งแรงแข็งแรงเฮงเฮงเฮงเจอกันสงกรานต์ปีหน้าวัดจำปาทองตำบลกระสังอำเภอเมือง
ครับ ครับ
อยากขอบคุณสักครั้ง
จังหวัด บุรีรัมย์ ขอบคุณเลยครับ สวัสดีครับ